สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มดิฉันจะมานำเสนอเหตุการณ์ภายหลังรอบระยะเวลารายงานนะคะ สมาชิกในกลุ่มนะคะมีดังนี้นะคะ นางสาวฐานิสรา ยาจันอัด หกสามหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ นางสาว suwika paladsang หกสามหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ ค่ะ นางสาวณัฐลิตากลมกลาง หกสามหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ สรุปการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญจากมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สิบ นะคะ ปรับปรุงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ มาตรฐานมาตรฐานการบัญชีฉบับนี้มีการปรับปรุงจากฉบับที่ ฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ดังนี้นะคะ หนึ่ง ปรับปรุงจากการอ้างอิงมาตรฐานรายงานการเงินฉบับอื่นค่ะ สอง ปรับปรุงรายการในย่อหน้าที่ เก้า ข้อ เก้าจุดสองจุดหนึ่ง จากการล้มละลายของลูกหนี้ที่เกิดขึ้นภายหลังรอบระยะเวลารายงาน โดยปกติจะเป็นการยืนยันว่าผลขาดทุนจากลูกหนี้การค้า เกิดขึ้นแล้วณวันสิ้นรอบระยะเวลารายงาน และกิจการต้องปรับปรุงมูลค่าตามบัญชีลูกหนี้การค้า และเป็นการล้มละลายของลูกค้าที่เกิดขึ้นภายหลังรอบระยะเวลารายงาน รายงานโดยปกติเป็นการยืนยันว่าลูกค้ามีการด้อยค่าด้านเครดิตณวันสิ้นรอบระยะเวลารายงานค่ะ สาม นะคะ การปรับปรุงย่อหน้าที่ เก้า กิจการต้องถือปฏิบัติตามการปรับปรุงดังกล่าวเมื่อกิจการถือปฏิบัติตามมาตรฐานการรายงานทางการเงินฉบับที่ เก้า เรื่องเครื่องมือการเงินเมื่อมีการประกาศใช้ค่ะ มาตรฐานการบัญชีฉบับนี้มีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง เพื่อกำหนดว่าเมื่อเมื่อใดกิจการต้องนำเหตุการณ์ภายหลังรอบระยะเวลารายงานมาปรับปรุงรายการในงบการเงิน สอง เพื่อกำหนดให้กิจการต้องเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับวันที่ได้รับอนุญาตในให้ออกงบการเงินและเหตุการณ์ภายหลังรอบระยะเวลารายงานค่ะคำนิยามนะคะ เหตุการณ์ภายหลังรอบระยะเวลารายงาน หมายถึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างวันสิ้นรอบระยะเวลารายงาน กับวันที่ได้รับอนุญาตให้ออกงบการเงิน ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นจะเป็นไปในทางที่ดีหรือไม่ดี เหตุการณ์ดังกล่าวสามารถแยกได้เป็นสองประเภทดังนี้นะคะ หนึ่ง เหตุการณ์ที่เป็นหลักฐานยืนยันว่าสถานการณ์ได้มีการอยู่ณวันสิ้นรอบระยะเวลารายงาน สอง เหตุการณ์ที่เกิดที่เหตุการณ์ที่ชี้ให้เห็นว่าสถานการณ์ได้เกิดขึ้นภายหลังรอบระยะเวลารายงาน เหตุการณ์รอบระยะเวลารายงานที่ไม่ต้องปรับปรุงนะคะ การรับรู้รายการและการวัด มูลค่านะคะ หนึ่ง เหตุการณ์ภายหลังรอบระยะเวลารายงานที่ต้องปรับปรุง หนึ่ง ปรับปรุงจำนวนที่รับรู้ในงบการเงินหรือ รับรู้รายการที่ไม่เคยรับรู้มาก่อนเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงเหตุการณ์ภายหลังรอบระยะเวลารายงานที่ต้องปรับปรุงค่ะ ตัวอย่างของเหตุการณ์ภายหลังรอบระยะเวลารายงานที่ต้องปรับปรุงมีดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง คำพิพากษาของคดีความในศาลภายหลังรอบระยะเวลารายงาน ซึ่งยืนยันว่ากิจการมีภาระผูกพันในปัจจุบัน วันสิ้นรอบระยะเวลา วันสิ้นรอบระยะ รายงานให้กิจการดำเนินดังต่อไปนี้นะคะ ปรับปรุงจำนวนประมาณการที่เกี่ยวข้องกับคดีความในศาลที่รับรู้ไว้ก่อนหน้านี้ ข้อตกลงของมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สามสิบเจ็ด เรื่องประมาณการหนี้สิน หนี้สินที่อาจเกิดขึ้น และสินทรัพย์ที่อาจเกิดขึ้น หรือรับรู้ประมาณหนี้สินที่ตั้งขึ้นใหม่นะคะ เปิดเผยหนี้สินที่อาจเกิดขึ้น และกรณีการฟ้องร้องตามกฎหมายอาจมีการโต้แย้งว่าเหตุการณ์บางเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นแล้วหรือยัง หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้กิจการมีภาระผูกพันในปัจจุบันหรือไม่ในในกรณีดังกล่าว กิจการต้องพิจารณาหลักฐานทั้งหมดที่มี ซึ่งรวมถึงความเห็นของผู้เชี่ยวชาญและหลักฐานเพิ่มเติมที่ได้จากเหตุการณ์ภายหลังรอบระยะ เวลารายงานนะคะ เพื่อกำหนดว่ากิจการมีภาระผูกพันในปัจจุบัน ณ วันสิ้นรอบระยะเวลารายงานหรือไม่ เมื่อพิจารณาจากหลักฐานดังกล่าว กิจการต้องปฏิบัติตาม ข้อกำหนดทุก ข้อต่อไปนี้ค่ะ
หนึ่ง ในกรณีมีความเป็นไปได้มากกว่าที่จะเป็นไปไม่ได้ที่กิจการมีภาระผูกพันในปัจจุบัน ณ วันสิ้นรอบระยะเวลารายงาน กิจการต้องรับรู้ประมาณการหนี้สินหากเข้าเกณฑ์การรับรู้ และในกรณีมีความเป็นไปได้มากกว่าที่จะเป็นไปไม่ได้ที่กิจการไม่มีภาระผูกพัน ในปัจจุบัน ณ วันสิ้นรอบระยะ ระยะเวลา รายงาน กิจการต้องเปิดเผยหนี้สินที่อาจเกิดขึ้น พิจารณาตามย่อหน้าที่ สิบหก ของมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สามสิบเจ็ด เรื่องประมาณการหนี้สิน หนี้สินที่อาจเกิดขึ้น และหนี้สินที่อาจเกิดขึ้นค่ะ หนึ่งจุดสอง ข้อมูลที่ได้รับภายหลังรอบระยะเวลารายงาน ชี้ให้เห็นว่าสินทรัพย์เกิดการด้อยค่า ณ วันสิ้น รอบระยะเวลารายงาน หรือจำนวนผลขาดทุนการจากการด้อยค่าที่เคยรับรู้ไว้สำหรับสินทรัพย์จำเป็นต้องปรับปรุง ตัวอย่างเช่น หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง การล้มละลายของลูกค้าที่เกิดขึ้นภายหลังรอบระยะเวลารายงาน โดยปกติจะเป็นการยืนยันว่าลูกค้ามีการด้อยค่าด้านเครดิต ณ วันสิ้นรอบระยะเวลารายงาน และ หนึ่งจุดสองจุดสอง การขายสินค้าคงเหลือภายหลังรอบระยะเวลารายงาน อาจให้หลักฐานเกี่ยวกับมูลค่าสุทธิที่จะได้รับของสินค้าคงเหลือนั้น ณ วันสิ้นรอบระยะเวลารายงานค่ะ หนึ่งจุดสาม การกำหนดภายหลังรอบระยะเวลารายงานสำหรับต้นทุนของสินทรัพย์ที่ซื้อหรือสิ่งตอบแทนจากสินทรัพย์ที่ขายก่อนวันสิ้นรอบระยะเวลารายงาน หนึ่งจุดสี่ การกำหนดภายหลังรอบระยะเวลารายงานสำหรับจำนวนส่วนแบ่งกำไร หรือการจ่ายโบนัส หากกิจการมีภาระผูกพันตามกฎหมายในปัจจุบัน หรือภาระผูกพันจากการอนุมาน ณ วันสิ้นรอบระยะเวลารายงาน ที่จะต้องจ่ายส่วนแบ่งกำไรหรือโบนัสนั้น ซึ่งเป็นผลมาจากเหตุการณ์ก่อนวันสิ้นรอบระยะเวลารายงาน ดูมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สิบเก้า เรื่องผลประโยชน์ของพนักงาน หนึ่งจุดห้า การพบการทุจริตหรือข้อผิดพลาดที่แสดงให้เห็นว่างบการเงินไม่ถูกต้องค่ะ สอง เหตุการณ์ภายหลังรอบระยะเวลารายงานที่ไม่ต้องปรับปรุงนะคะ กิจการไม่ปรับปรุงจำนวนที่รับรู้ในงบการเงินเพื่อสะท้อนถึงเหตุการณ์ภายหลังรอบระยะเวลา ตัวอย่างเช่น การลดลงของมูลค่ายุติธรรมของเงินลงทุนระหว่างวันสิ้นรอบระยะเวลารายงาน กับวันที่ได้รับอนุมัติให้ออกงบการเงิน เนื่องจาก การลดลงของมูลค่ายุติธรรมจะไม่มีความสัมพันธ์กับสถานะของเงินลงทุน ณ วันสิ้นรอบระยะเวลารายงาน แต่สะท้อนถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นภายหลัง ดังนั้นกิจการต้องไม่ปรับปรุงจำนวนเงินลงทุนที่รับรู้ไว้ในงบการเงิน และต้องไม่ปรับปรุงจำนวนเงินลงทุนที่เปิดเผยไว้ ณ วันสิ้นรอบระยะเวลารายงานให้เป็นปัจจุบันค่ะ สาม เงินปันผลนะคะ หากกิจการประกาศจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือตราสารทุนภายหลังรอบระยะเวลารายงานกิจการ ต้องไม่รับรู้เงินปันผลดังกล่าวเป็นหนี้สิน ณ วันสิ้นรอบระยะเวลารายงาน ดูคำนิยามของคำว่าตราสารทุนในมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สามสิบสอง เรื่องการแสดงรายการสำหรับเครื่องมือทางการเงินเมื่อมีการประกาศใช้ค่ะ ถ้ามีการประกาศจ่ายเงินปันผลหลังรอบระยะเวลารายงาน แต่ก่อนวันที่ได้รับอนุมัติให้ออกงบการเงิน เงินปันผลดังกล่าวต้องไม่รับรู้เป็นหนี้สิน ณ วันสิ้นรอบระยะระยะเวลารายงาน เนื่องจากเงินปันผลดังกล่าวไม่เป็นภาระผูกพัน ณ เวลาดังกล่าวเป็นเงินปันผลดังกล่าวเปิดเผยไว้ในหมายเหตุประกอบงบการเงิน ตามข้อกำหนดของมาตรฐานการบัญชีฉบับที่หนึ่ง เรื่องการนำเสนองบการเงินค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง การเปิดเผยข้อมูลกรณีการประกาศจ่ายเงินปันผลภายหลังรอบระยะเวลารายงาน ตัวอย่างที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ในการประชุมคณะกรรมการของบริษัทเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้า เอ็กซ์ สอง คณะกรรมการมีมติอนุมัติการจัดสรรเงินปันผลประจำปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ในอัตราหุ้นละ ศูนย์จุดสามห้า บาทต่อหุ้น เป็นจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยแปด ล้านบาท ทั้งนี้การเสนอจ่ายเงินปันผลดังกล่าวจะต้องได้รับการอนุมัติจากที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้นของบริษัทค่ะ ตัวอย่างที่ หนึ่งจุดสอง เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองห้า เอ็กซ์ สอง ที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่ หนึ่งทับสองห้า เอ็กซ์ สอง ได้มติจ่ายเงินปันผลประจำปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ให้แก่ผู้ถือหุ้นในอัตราหุ้นละ หนึ่งจุดสามศูนย์ บาท จำนวน หกสิบเก้าจุดห้า ล้านหุ้น รวมเป็นเงิน เก้าสิบจุดสามห้า ล้านบาทค่ะ
การดำเนินงานต่อเนื่อง หนึ่ง กิจการต้องไม่จัดทำงบการเงินโดยใช้เกณฑ์การดำเนินงานต่อเนื่อง หากเหตุการณ์ภายหลังรอบระยะเวลารายงานชี้ให้เห็นว่าข้อสมมติเกี่ยวกับการดำเนินงานต่อเนื่องไม่เหมาะสม อาทิ ฝ่ายบริหารของกิจการตั้งใจที่จะชำระบัญชี หรือหยุดประกอบธุรกิจ หรือไม่มีทางเลือกที่เป็นไปได้จริงอื่นใดนอกเหนือจากการชำระบัญชีหรือหยุดประกอบธุรกิจค่ะ สอง กิจการมีผลการดำเนินงานและฐานะการเงินที่เสื่อมลง ภายหลังรอบระยะเวลารายงาน กิจการต้องทบทวนข้อสมมติฐานเกี่ยวกับการดำเนินงานต่อเนื่องว่ายังเหมาะสมอยู่หรือไม่ หากข้อสมมติเกี่ยวกับการดำเนินงานต่อเนื่องไม่เหมาะสมที่จะใช้อีกต่อไป ให้กิจการต้องเปลี่ยนเกณฑ์การบันทึกบัญชีที่ใช้อยู่ให้มีหลักฐานมีหลักการพื้นฐานต่างไปจากเดิมมากกว่าที่จะปรับปรุงจำนวนที่รับรู้ไว้ตามเกณฑ์การบันทึกบัญชีเดิม สาม มาตรฐานการบัญชีฉบับที่หนึ่งเรื่องการนำเสนองบการเงินให้กิจการต้องเปิดเผยข้อมูลเมื่อเป็นไปตามข้อใดข้อหนึ่งดังต่อไปนี้ค่ะ สามจุดหนึ่ง กิจการไม่ได้จัดทำงบการเงินตามเกณฑ์การดำเนินงานต่อเนื่อง สามจุดสอง ฝ่ายบริหารของกิจการทราบถึงความไม่แน่นอนที่มีสาระสำคัญเกี่ยวกับเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่อาจทำให้เกิดความสงสัยอย่างมีนัยสำคัญต่อความสามารถของกิจการในการดำเนินงานต่อเนื่อง กิจการต้องเปิดเผยข้อมูลเหตุการณ์หรือสถานการณ์ดังกล่าวแม้ว่าอาจเกิดขึ้นภายหลังรอบระยะเวลารายงานค่ะ การเปิดเผยข้อมูล หนึ่ง วันที่ได้รับอนุมัติให้ออกงบการเงิน กิจการต้องเปิดเผยวันที่ได้รับการอนุมัติให้ออกงบการเงินและผู้ให้การอนุมัติงบการเงินค่ะ สอง การปรับข้อมูลที่เปิดเผยไว้เกี่ยวกับสถานการณ์ ณ วันสิ้นรอบระยะเวลารายงานให้เป็นปัจจุบัน เมื่อกิจการได้รับหลักฐาน เพิ่มเติมภายหลังรอบระยะเวลารายงานเกี่ยวกับหนี้สินที่อาจเกิดขึ้นที่มีอยู่ ณ วันสิ้นรอบระยะเวลารายงาน กิจการต้องดำเนินการดังนี้ค่ะ คือพิจารณาว่าจะรับรู้หนี้สินที่อาจเกิดขึ้นเป็นประมาณการหนี้สินในงบการเงินหรือเปลี่ยนแปลงประมาณการหนี้สินหรือไม่ ปรับข้อมูลที่เปิดเผยสำหรับหนี้สินที่อาจเกิดขึ้นให้เป็นปัจจุบันโดยใช้หลักฐานที่ได้รับมาใหม่นั้น สาม เหตุการณ์ภายหลังรอบระยะเวลารายงานที่ไม่ต้องปรับปรุง สามจุดหนึ่ง ลักษณะของเหตุการณ์ดังกล่าว สามจุดสอง ประมาณการผลกระทบทางการเงินหรือ คำอธิบายที่ว่ากิจการไม่สามารถประมาณผลกระทบดังกล่าวได้ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์ภายหลังรอบระยะเวลารายงานที่ไม่ต้องปรับปรุงแต่โดยปกติมีผลทำให้มีการเปิดเผยข้อมูล หนึ่ง การรวมธุรกิจที่สำคัญภายหลังรอบระยะเวลารายงาน มาตรฐานการรายงานทางการเงินฉบับที่สามเรื่องการรวมธุรกิจกำหนดให้กิจการต้องเปิดเผยข้อมูลเป็นการเฉพาะในกรณีดังกล่าวเป็นการจำหน่ายบริษัทย่อยหรือ ที่สำคัญ สอง การประกาศแผนยกเลิกการดำเนินงาน สาม การซื้อสินทรัพย์ที่สำคัญการจัดประเภทสินทรัพย์ถือเป็นไว้เพื่อขายตามข้อกำหนดของมาตรฐานการรายงานทางการเงินฉบับที่ห้า เรื่องสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนที่ถือไว้เพื่อขายและการดำเนินงานที่ยกเลิกการจัดจำหน่ายสินทรัพย์อื่นหรือการที่รัฐบาลเวนคืนหรือยึดทรัพย์สินที่สำคัญ สี่ ความเสียหายในโรงงานผลิตที่สำคัญที่เกิดจากอัคคีภัยภายหลังรอบระยะเวลารายงาน ห้า การประกาศหรือการเริ่มต้นปฏิบัติเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างที่สำคัญ หก รายงานเกี่ยวกับหุ้นสามัญและตราสารที่อาจเปลี่ยนเป็นหุ้นสามัญที่สำคัญภายหลังรอบระยะเวลารายงาน มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สามสิบสาม เรื่องกำไรต่อหุ้นกำหนดให้กิจการเปิดเผยคำอธิบายเกี่ยวกับรายงานดังกล่าวนอกเหนือจากกรณีที่รายงานดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการตั้งขึ้นเป็นทุนหรือการให้หุ้นโบนัส การแตกหุ้นหรือการรวบรวมหุ้น ซึ่งถูกกำหนดให้ต้องมีการปรับปรุงรายงานตามมาตรฐานบัญชีฉบับที่ สิบสาม เรื่องกำไรต่อหุ้นค่ะ ตัวอย่างที่ สาม การเปิดเผยข้อมูลกรณีเพิ่มทุนจดทะเบียนหลังรอบระยะเวลารายงานค่ะ ที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้นของบริษัทเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองห้า เอ็กซ์ สอง ผู้ถือหุ้นมีมติอนุมัติให้เพิ่มทุนจดทะเบียนจากบริษัทจาก ห้าร้อย ล้านบาท หุ้นสามัญ ห้าร้อย ล้านบาท หุ้น หุ้นมูลค่า หุ้นละ หนึ่ง บาท เป็น หนึ่งพัน ล้านหุ้น หุ้นสามัญ หนึ่งพัน ล้านหุ้น มูลค่าหุ้นละ หนึ่ง บาท บริษัทได้จดทะเบียนการเพิ่มทุนนี้กับกระทรวงพาณิชย์เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองห้า เอ็กซ์ สอง ค่ะ การเสนอขายและจัดสรรหุ้นสามัญที่ออกใหม่จำนวน ห้า ล้านหุ้นให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิมตามสัดส่วนการถือหุ้นในอัตรา หนึ่ง หุ้นใหม่ต่อ หนึ่ง หุ้นเดิมในราคา ศูนย์จุดสองห้า บาทต่อหุ้น หากยังมีหุ้นที่ยังจำหน่ายไม่หมด ก็ให้จัดสรรให้แก่ผู้ที่สนใจหรือนักลงทุนรายใหม่ค่ะ เจ็ด การเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ที่ไม่เป็นปกติตามภายหลังรอบระยะเวลารายงานในราคาสินทรัพย์หรืออัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ แปด การเปลี่ยนแปลงอัตราภาษีหรือกฎหมายภาษีอากรที่มีผลบังคับให้ใช้หรือมีการประกาศภายหลังรอบระยะเวลารายงาน ซึ่งมีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อภาษีเงินได้ในงวดปัจจุบันค่ะ สินทรัพย์ภาษีเงินได้รอการตัดบัญชี และหนี้สินภาษีเงินได้รอการตัดบัญชีดูตามมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สิบสอง ค่ะ เรื่องภาษีเงินได้ค่ะ เก้า การเกิดการเกิดการให้คำมั่นสัญญาหรือหนี้สินที่อาจเกิดขึ้นมีนัยสำคัญ เช่น การค้ำประกันที่มีนัยสำคัญ สิบ การเริ่มต้นของคดีความที่สำคัญซึ่งเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายหลังรอบระยะเวลารายงานเพียงอย่างเดียวค่ะ ตัวอย่างที่ สี่ การเปิดเผยข้อมูลกรณีอื่น ตัวอย่างที่ สี่จุดหนึ่ง ในเดือนมกราคม สองห้า เอ็กซ์ สอง บริษัทได้จัดตั้งบริษัทย่อยในต่างประเทศแห่งหนึ่ง เอ็ม เอ็ม Company Limited ซึ่งจดทะเบียนจัดตั้งในประเทศเมียนมา โดยให้บริษัท ที เอ็ม Thailand จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่บริษัทถือหุ้นในอัตราร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เป็นผู้ถือหุ้นร้อยละ หนึ่งร้อย ใน เอ็ม เอ็ม คอมพานี ลิมิเต็ด บริษัทย่อยดังกล่าวประกอบธุรกิจหลักคือการให้บริการด้านการตลาดและให้คำปรึกษาในประเทศเมียนมา โดยมีทุนจดทะเบียนเป็นจำนวนเงิน ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐ และให้เรียกทุนชำระครั้งแรกเป็นจำนวนเงิน สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ ทั้งนี้การดำเนินงานการจดทะเบียนและจัดตั้งบริษัทจะเสร็จสมบูรณ์ในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้า เอ็กซ์ สอง ค่ะ ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ